มาจากเมืองไหนครับ
มาจากมอลำไย
มอลไมครับ
ค่ะ
อยู่ที่ประเทศไทยมากี่ปีแล้ว
ประมาณ20 ปีแล้วค่ะ ไปไปมามา
มาเป็นคนเมียนมารู้สึกยังไงบ้างครับผมการเลือกตั้ง
ก็รู้สึกว่าให้องซานซูจีชนะผู้พี่ก็อยากให้องซานซูจีชนะผู้พี่ก็อยากให้องซานซูจี ถ้าทุกคนเนี่ยมีใจให้องซานซูจีถ้าองซานชนะประเทศดีขึ้นก็เรากลับบ้านไปมาหากินที่นู่น
คิดว่าถ้าเกิด ซูจีกับ NLD ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยคิดว่าชาวเมียนมาส่วนใหญ่ที่อยู่ในไทยนี่จะกลับประเทศไหมครับ
กลับประเทศค่ะ
คิดว่าถ้าเทียบกับอยู่ที่เมียนมากับที่ไทยไหนดีกว่า
ก็ตรงนี้ก็ที่นี่ดีกว่า แต่ว่าถ้าองซานซูจีได้ต่อไปก็น่าจะดีกว่าที่พม่านะ เนี่ย ตรงนี้ก็ที่นี่ดีกว่า
ทีนี้คนไทยว่าใจดีครับ
ต่อ ไปถ้าประเทศพม่าค่ะองซานซูจีได้ไปเนี่ยนะน่าจะดีขึ้นน่าจะดีขึ้นก็น่าจะไปอยู่ที่บ้านตัวเองใช่ป่ะมีลูกมีพ่อต้องอยู่ด้วยกันถ้าอยู่ที่นี่ก็มีอยู่ด้วยกันไงลูกก็อยู่บ้านแม่ก็อยู่ที่นี่พ่อก็ มันลำบากไงลำบากใจแต่ว่าที่นี่ก็หากินง่ายหน่อยนะหากินง่ายก็มาพ่อแม่ก็มาหากินที่นี่ลูกก็อยู่บ้าน
ครับ แล้วจะกลับไปเลือกตั้งไหมฮะอันนี้
อยากกาแต่ว่า ไปแล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะ ก็ไม่ได้ไง
ก็เลยทิ้งไปได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อยู่ย่างกุ้งมา ก่อนใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับยังก็ย้ายมาเมืองไทยครับเมืองไทยอยู่มาประมาณ20 ปีกว่าแล้วครับ
ที่ย่างกุ้งนี่คนมุสลิมเยอะไหมฮะ
มุสลิมประมาณมีเยอะครับ
นะฮะ แล้ว
ประมาณมีประมาณครึ่งครึ่งครับ
กังวลไหมครับกับที่กระแสที่มันเกิดขึ้นนี้ที่ว่าจำกัดสิทธิ์ไม่ให้มุสลิม
ใช่ครับตอนนี้เวลาทางบอกว่ารัฐบาลบอกว่าถามครับ ประชาชนว่าไม่รู้เรื่องครับ
แต่ถ้าเลือกตั้งได้เนี่ยอยากจะการเลือกใคร
เลือกตั้งบอกว่าไม่ได้ครับบอกว่าประมาณไม่มีบัตรประชาชนครับ ไม่มีบัตรประชาชนอะยังไงก็บอกว่ารัฐบาลบอกว่าไม่ให้ครับว่าผู้บอกว่าอิสลาม บอกว่าอิสลามก็ประมาณไม่ให้ครับ ตั้งแต่ยังไงก็บอกว่าไม่ได้ครับ
นี่คือตอนนี้คือคนที่เป็นมุสลิมนี่ก็คือยังไม่มีบัตร
ไม่มีบัตรประชาชนครับมีก็ประมาณน้อยที่สุดครับ ไม่ได้เมืองไทยเข้ามา20 ปีกว่าแล้วไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่ตรงนี้เลยครับ
ก็คือ อยู่นี้เลย
ใช่ครับ เมืองไทยประมาณใจดีก็ประมาณอยู่ได้ครับ เมืองไทยประมาณใจไม่ดีก็อยู่ไม่ได้ครับ
แล้ว
คนไทยประมาณมีน้ำใจมากครับช่วยมาก็เยอะครับ